สปอยของมังงะวันพีชในตอนที่หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ในตอนนี้มีชื่อตอนประมาณว่าโดมิลิเวอร์ซี่โดยที่หน้าปกตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่ยามาโตะเธอนั้นกำลังส่งคืนดาบยาสึเอะให้กับศาลเจ้าเอ็นมาที่แคว้นฮาโคมาอิ ส่วนเนื้อหาในตอนนี้ก็จะเริ่มต้นมาที่ท่านอิมในร่างกุนโกะซึ่งเราจะได้เห็นนะว่าท่านอิมปล่อยพลังฮาคิราชันใส่กับคนยักษ์เอลบาจะทำให้เราเด็กๆเราเผ่าคนยักษ์เนี่ยล้มลงไปนอนกับพื้นดอลลี่โบกี้พร้อมกับกลุ่มโจรสลัดคนยักษ์พวกเขาเนี่ยได้เข้าโจมตีท่านอิมในร่างกุนโกะ แต่ว่าท่านอิมในร่างกุนโกะก็ได้ใช้ความสามารถหนังสือเวทมนต์บางอย่างหยิบมีดและปืนขึ้นมาแล้วเขาก็ได้แทงแล้วก็ยิงไปที่แขนข้างหนึ่งโบกี้พร้อมกับพูดนะว่าเนื่องจากตอนนี้เอลบานั้นไม่มีกษัตริย์ท่านอิมในร่างกุนโกะก็เลยบอกให้ดอลลี่และก็โบกี้จงกลายเป็นกษัตริย์องค์ใหม่ที่เอลบาซะ และหลังจากนั้นท่านอิมก็ได้ใช้พลังที่มีชื่อว่าสัญญาของปีศาจเปลี่ยนดอลลี่และก็โบกี้ให้กลายเป็นปีศาจยักษ์ที่มีพละกำลังมหาศาลโดยการแลกกับอายุขัยเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งในตอนนี้จะได้เห็นท่านอิมในร่างกุนโกะเนี่ยอยู่ในร่างที่มีปีกเหมือนกับค้างคาวมีตีศูนย์อยู่ในมือและเขาเนี่ยก็ยังมีหางที่เหมือนกับลูกศรอีกด้วยส่วนทางด้านดอลลี่และโกโบกี้พวกเขานั้นกลายเป็นปีศาจที่มีปีกค้างคาวแล้วก็มีเขี้ยวขนาดใหญ่พร้อมกับเราจะได้เห็นว่าในตอนนี้เนี่ยมีกองทัพปีศาจคนยักษ์ที่กำลังมุ่งหน้าไปสังหารจารุน และหลังจากนั้นเนื้อหานั้นก็ได้ตัดจบพร้อมกับข้อความที่บอกนะว่าที่หน้าวันพีชไม่งด โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาสปอยทั้งหมดในคลิปนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ